ถ้าถามว่าอาบน้ำถ้าถามว่าอาบน้ำไปนี่เครียดโลด เครียด <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> อาบอยู่ค่ะน้ำนะอาบมื้อละเที่ย <laughs> ซุเทื่อสิอาบวันละ2 ครั้งวันนี้อาบเป็นวันละ1 ครั้งเพื่อนๆ <laughs> เป็นอาบวันละ1 ครั้ง ตอนแรกก็ว่าสิบ่ขึ้นไลฟ์ดอกค่ะเพื่อนๆเป็นยากๆไหม วันนี้ก็เลยว่าอ้าวขึ้นไลฟ์หาหมู่กันนะขึ้นฮอดหมู่บ่เป็นหยังดอกอยากเว้า <laughs> อยากเว้าก็ ขึ้นฮอดหมู่เนาะบางเทื่อเฮ็ดงานอยู่หม้องนี้มันอยู่ผู้เดียวไหมค่ะมันอยู่คนเดียว ทำงานอยู่ตรงนี้มันอยู่คนเดียวแล้วมันเงียบค่ะมันอยู่หม้องผู้เดียวมันเงียบ วันนี้เงียบไปเงียบมาอยากนอนบัดนี้เพื่อนๆอยากนอน จะให้ดูว่า มัน เงียบยังไง อ้าวยายเล็กเลิฟสามพี่หน่อยสวัสดีค่ะคุณยายยายเล็กถึงหรือยัง ยายเล็กหอดไป ถึงไหนแล้วยายเล็ก <laughs> สวัสดีค่ะใกล้หรือยังยายเล็กใกล้หรือยัง ยายเล็กใกล้หรือยังหรือว่าขึ้นป.3แล้ว เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมเด้อยายเล็กเป็นกำลังใจให้คือเก่า เป็นกำลังใจให้ยายเล็กเหมือนเดิม ฮะ ยายเล็กถึงไหนแล้วใกล้หรือยังขออนุญาตกินน้ำค่ะ ยังหรอกค่ะแม่หน่อยอีกนานสิ้นเดือนนี้จะได้หรือเปล่าได้สู้เอาค่ะแม่เล็กสู้เอา ตอนนี้ วันนี้ ก็ให้กำลังใจค่ะแม่เล็กสู้เอา เพราะว่าเราได้เข้าวงการนี้แล้วเราได้เข้าวงการนี้แล้วแม่เราก็สู้เอาให้กำลังใจของสู้เอาดูๆและตอนนี้แม่หน่อยก็ไปเรื่อยๆชิวๆ บางวันก็ลงคลิปเยอะบางวันก็ไม่ลงคลิปเยอะเพราะว่าเราผ่านแล้วเราก็สบาย วันไหนเราเหนื่อยเราก็ ไม่ลงเยอะ <laughs> ก็อยากรู้เหมือนกันล่ะแม่ว่าเวลาเราผ่านแล้วมันเป็นยังไงแต่ก็โอเคนะแม่ก็ชิวๆ เมื่อก่อนยังมีลมบนมาเดี๋ยวนี้ไม่มีแม่ลมบนไม่มีหรอก เพราะว่าได้ยิน เหมือนยังไงล่ะ ส่วนมากเขาจะไปดันคนใหม่ไหมแม่ลมบนน่ะนะส่วนมากเขาจะไปดันคนใหม่ๆถ้าไม่งั้นเราต้องสปีดไง คนที่ไลฟ์สดใหม่ๆนี่ส่วนมากลมบนจะมีลมบน <laughs> เราต้องใช้ลมความพยายามของเรา <laughs> โทรศัพท์ฮ้างเลยเด้แม่ โทรศัพท์ฮ้างไปแล้วสองเครื่อง ตอนนี้เหลือสองเครื่อง เห็นไหม มันต้องเชื่อตัวเองแม่ สู้ค่ะ สู้ค่ะยายเล็ก แม่หน่อยให้กำลังใจสู้ๆ นะคะยายเล็ก สู้กันไปค่ะ เพราะว่าเฮา คือว่าล่ะ เราต้องพึ่งตัวเองแม่ พึ่งเจ้าของ สู้ไป ให้กำลังใจคือเก่า ให้กำลังใจเหมือนเดิม ก็สั่นแม่หน่อย สมัยแม่หน่อยเฮ็ดนี่ แม่หน่อยสิเคี่ยวขอดเจ้าของเมื่อยเมื่อยแม่ ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยมาก คือจั่งแม่เล็กหั่นน่ะ แม่หน่อยสิขึ้นตลอด ขึ้นไลฟ์ตลอด แม่เล็กยิ่งใกล้จะถึงยิ่งเหนื่อยนะ จะบอกให้ <laughs> อันนี้ก็ให้กำลังใจ ส่งกำลังใจค่ะแม่ สู้กันไป เบิ่งแยงกันไป ถามว่าทุกคน <coughs> ความว่างมันแตกต่างกันเนาะแม่เนาะ ช่วงนี้แม่หน่อยบ่ว่างเลยค่ะแม่ แม้แต่ครูอ้อยแม่หน่อยก็ยังไม่ได้ไปให้กำลังใจเลย เพราะว่ายามมื้อแลง หนึ่งอากาศหนาว สองแฟนก็ไม่ค่อยสบาย ก็เลยต้องดูแลด้วย เจ้าของก็เมื่อยไหมแม่ แม่หน่อยก็เหนื่อย แม่หน่อยก็ไม่ แต่มันได้อยู่แม่วันละ 30 กิโล โอ้ สุดยอด สุดยอดเลยเด้นี่ ได้วันละ 30 กิโลนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว โอเคเลยเด้แม่ ได้มื้อละ 30 นั่น แม่รู้ไหมว่ายายนุเปิดช่องใหม่แล้ว แม่เล็กรู้ไหมว่าแม่หนูทำช่องใหม่เลยเด้ แม่เล็กรู้หรือยัง อายุแก่ตัวมาก็ พออายุแก่ตัวมาเนาะแม่เนาะ กะสุขภาพเฮาก็บ่ค่อยดี พออายุแก่ตัวมาสุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรง